ต้องยอมรับว่าตอนนี้ทุกๆ ค่ายกล้องเนี่ยแทบจะโปรโมทและพูดถึง auto focus ที่รวดเร็วที่แม่นยำนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีและเทคนิคของการ Manual Focus ครับ คัด ที่ได้ดูกันไปนะครับก็เป็นวิดีโอสั้นตัวอย่างของการใช้ Manual Focus Handheld ทั้งหมดนะครับผมเพื่อตั้งใจจะเล่าว่าการ Shift Focus เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในการ direct คนดูวิดีโอของเรา ว่าเรากำลังอยากจะให้เขาสนใจอะไรในวิดีโอ ซึ่งผมมองว่าเทคนิคการ Shift Focus ด้วยตัวคุณเองแบบนี้ยังทำได้ไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่ด้วยระบบ Auto Focus นะครับผมแน่นอนระบบ Auto Focus เนี่ยเดี๋ยวนี้ดีมากรวดเร็ว แม่นยำ จับไม่หลุด shift เร็วด้วยนะครับผม shift เร็วเนี่ยบางทีเราสามารถปรับระดับได้ด้วยว่าต้องการให้เร็วปานกลางเร็วมาก เร็วช้าแค่ไหน เราทำได้หมดในการ set up กล้อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะหายไปก็คือความเป็นมนุษย์ หรือว่า human like ในการ shift focus นั่นเองนะครับผม นั่นคือความสำคัญที่ผมอยากจะพูดถึงว่าทำไม auto focus กับ manual focus อะยังแทนกันได้ไม่100%นะครับผม แน่นอนส่วนตัวผมเองก็ใช้ auto focus ในฉากที่ไม่อยากให้หลุดโฟกัสเลย ผมใช้ auto focus ในซีนที่ผมจำเป็นต้องใช้ gimbal เมื่อกล้องอยู่บน gimbal แล้วเนี่ยเราต้องการที่จะ worry เรื่องมุมกล้องเรื่อง movement ของกล้อง เพราะฉะนั้นเราหวังพึ่ง auto focus ของกล้อง ให้เล่าเรื่องด้วยภาพที่ไม่หลุดโฟกัส แต่ในซีนที่เป็นซีนอารมณ์ ซีนที่จะต้องมี Camera Movement แบบเล็กน้อย ซีนที่เป็น Handheld เนี่ยผมอะมักจะใช้ Manual Focus ซะส่วนใหญ่ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมานะครับ ก็ต้องบอกว่าผมก็เริ่มจากการเป็น Solo Filmmaker มีทีมเพิ่มมากขึ้นทำงานกับทีมใหญ่มากขึ้น แรกๆเนี่ยการที่ใช้ Auto Focus เนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยทำให้งานกองถ่ายเล็กๆเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีครับผม แต่ที่ถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วเราใช้เลนส์ดิจิตอลหรือว่าเลนส์ภาพถ่ายมาถ่ายวิดีโอเนี่ยโอเคช็อต on gimbal เราทำงานได้ไม่มีปัญหา แต่ช็อต emotion ช็อตอารมณ์ที่เราอยากจะคลึงโฟกัส มีการ shift โฟกัส พอมันเป็นเลนส์ภาพนิ่งอ่ะมันถูกผลิตมาเพื่อถ่ายภาพนิ่ง ให้ช่วงโฟกัสมันโฟกัสได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามที่จะ manual มันอ่ะ shift นิดนึงผึบพุ่งไปนู่นแล้ว shift กลับมาผึบเอาเลย มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ผมอยากที่จะทำงานแบบ Manual Focus ทั้งหมดควบคุมเองทั้งหมดแบบกองใหญ่นะครับผมก็เลยเป็นที่มาของการหาเลนส์ cinema สักตัวมาใช้นะครับผมตอนนี้ผมใช้ Scene CF 16 และ 35 นะครับผมเป็นเลนส์ cinema ที่ราคาเข้าถึงได้แล้วน้ำหนักเบานะครับผมข้อดีของการใช้เลนส์ cinema ที่ต่างจากเลนส์ภาพนิ่งก็คือมันมีช่วงโฟกัสหรือ focus throw ที่ยาวกว่า ในการที่คุณเปิด F หรือว่า T stop ที่ต่ำที่สุดเนี่ยได้ภาพที่เบลอที่สุด แต่ว่ายังหลุดโฟกัสยากอยู่ เพราะฉะนั้นในการ shift focus เนี่ยมันจะคล้ายกับตามนุษย์ มันให้ภาพ out of focus และภาพที่ in focus ที่สวยมากกว่ามีความ cinematic มากกว่า วันนี้เลยอยากจะมาแชร์กันครับว่าเทคนิคของการ manual focus เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างซีนแรกซีนนี้ครับผมพยายามที่จะบอกคนดูว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในร้านสูทฉากเปิดเลยโฟกัสพวก accessory ที่เกี่ยวกับเน็กไทพอประตูเปิดลูกค้าเดินเข้ามาผมก็เลื่อนกล้องพร้อมกับ shift focus ไปรับตัวแบบครับผม แตกช็อตต่อมานะครับผมก็มารับด้านข้างของตัวละครที่เดินเข้ามารับโฟกัสเขาพอเขาเดินมาหน้า mannequin หรือว่าตัวหุ่นเนี่ยผมก็ shift ไปรับที่ตัวหุ่นเพื่อเล่าเรื่องถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปครับ แตกช็อตต่อมาครับก็รับโฟกัสมาที่มือของแบบรับไปที่หน้าของเขาหลังจากนั้นพอเขามองลงเนี่ยเราก็ cut ไปอีกหนึ่งช็อตต่อไปครับ เมื่อเขาก้มหน้าลงนะครับมุมกล้องก็เลยต่ำลงรับโฟกัสที่เน็กไทตามมือแบบและยังคงรักษาโฟกัสไว้ที่เน็กไทจนกระทั่งกล้อง pan มาถึงหน้าค่อย shift focus ไปรับหน้าแบบแล้วให้เขาเดินออกจากเฟรม ต่อมาผมวางเฟรมรับหุ่นตัวหนึ่งเมื่อแบบเดินเข้ามาเข้าเฟรมผมก็คลึงกล้องไปที่กระจกแล้วก็ shift focus เข้ามาเล่าเรื่องว่าเขาลองผูกไทรับมาที่ใบหน้าเน็กไทที่เขาผูกหลังจากนั้นก็ค่อย cut ครับผม แล้วซีนจบเนี่ยก็เหมือนทิ้งโฟกัสกับเฟรมไว้ที่ถุงหลังจากนั้นดึงมารับมือที่เขาเหมือนจ่ายเงินรับถุงรับหน้าเขาหน้ายิ้มแล้วก็ pan กลับมารับโลโก้ของแบรนด์ก็เป็นเหมือนฉากจบครับผมเห็นไหมครับว่าการ shift focus ที่ทำด้วยตัวเองอ่ะมันจะเป็นการ direct audience ให้รู้จักแล้วก็เข้าใจว่าเรากำลังจะเล่าอะไรซึ่งผมมองว่า Auto Focus อ่ะยังไม่สามารถทำได้ใกล้เคียงแบบนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีที่ผมใช้ในการ Shift Focus ครับผมเทคนิคแรกเลยก็คือคุณจะต้องรู้จักอุปกรณ์ของคุณก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ดิจิตอลหรือว่าจะเป็นเลนส์ cinema นะครับผมคุณต้องรู้จักช่วงโฟกัสของคุณก่อนว่าเลนส์คุณเนี่ยโฟกัสบิดแค่ไหนแล้วมันไปแค่ไหน เพื่อที่ว่าเวลาที่แบบแสดงไปเรื่อยๆ คุณจะได้ตามโฟกัสได้ถูกทำได้ด้วยการฝึกซ้อมก็คือก่อนถ่ายจริง สามารถบอกแบบว่าคุณเริ่มจาก mark นี้นะ ตามด้วย mark นี้นะ shift focus ผมจะให้สัญญาณอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วคุณก็ค่อยๆ practice จนคุณพร้อมคุณค่อยกดถ่าย แล้วก็จะต้อง direct แล้วก็จะต้อง interact กับแบบเนี่ยไปเรื่อยๆ พอคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้จักระยะเลนส์ของคุณมากขึ้นทำให้ต่อไปอ่ะบางทีเวลาถ่ายงานที่เป็น run and gun คุณสามารถเอาเทคนิคนี้ติดตัวคุณไว้รู้ว่าอะไรอยู่ในระยะโฟกัสรู้ว่าต้องบิดโฟกัสแค่ไหน แล้วมันจะโฟกัสใกล้ไกลแค่ไหนครับ เทคนิคที่2นะครับคือการใช้เจ้าตัว follow focus แบบ manual อันเนี้ยเป็นของ Tilta ซึ่งผมซื้อมาในราคา 3-4,000 บาท ข้อดีของตัวเนี้ยคือมันจะมี pin คอยล็อกไว้ให้ว่าคุณจะหมุนเกินจากนั้นไปไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นซีนที่ตัวละครอยู่หน้าประตูกับโฟกัสแรกที่โฟกัสอยู่ที่เน็กไทผมก็จะตั้งโฟกัสไว้เลยว่าโอเคเน็กไทใกล้สุดเท่านี้นะ ตัวละครที่ยืนไกลสุด mark ไว้ประมาณนี้นะ พอคุณเริ่ม action เริ่มกด record คุณก็จะรู้เลยว่าระยะไกลที่สุดกับใกล้ที่สุดอ่ะมันอยู่ตรงไหน คุณจะบิดเลยกว่าตัว pin นี้ไม่ได้ ที่เหลือก็อยู่ที่ความเร็วโฟกัสที่คุณต้องการเล่าเรื่องในแบบที่คุณอยากให้เป็นครับ เทคนิคต่อไปนะครับก็คือการใช้ wireless focus แล้วก็หน้าจอมอนิเตอร์แยกออกไปในกรณีที่คุณมีทีมงานมากกว่า 1 คน เช่น คุณอาจจะเอากล้องขึ้น gimbal หรือว่าจะเป็นกล้อง handheld ก็ได้ ติดเจ้าตัวส่งสัญญาณเนี้ยไว้ที่กล้องและไว้ที่ตัวมอนิเตอร์แยก หลังจากนั้นเนี่ยก็ติดตัว follow focus แบบ wireless อันนี้ของผมใช้เป็น Nucleus N นะครับผม ซึ่งเวลาที่ผมเคลื่อนกล้องเนี่ยก็จะมีคนคอยดูโฟกัสให้ แล้วก็คอยปรับโฟกัสให้อยู่แล้ว ซึ่งผมก็จะได้worry แค่มุมกล้องนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีมาก ส่วนมากจะใช้วิธีนี้เวลาที่ใช้ gimbal นะครับผม เพราะว่ามันสะดวกดี สรุปนิดนึงนะครับสำหรับเรื่อง Auto Focus กับ Manual Focus เนี่ยจริง ๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะดีไปกว่ากันในด้านไหนนะครับผม เพียงแต่ว่าอะไรที่จะเหมาะไปอยู่ในสถานการณ์การใช้งานไหนมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นวิดีโอ Talking Head วิดีโอ gimbal ที่ไม่ต้องการให้หลุดเลยเนี่ยก็ไม่มีอะไรไปเอาชนะ Auto Focus มันได้แล้วนะครับผม ส่วนตัวผมเองใช้ Manual Focus ในซีนที่เป็นซีนอารมณ์ ซีนที่ต้องการควบคุมโฟกัสเองได้ทั้งหมด การเปลี่ยนมุมมอง การเปลี่ยน direction ว่าจะให้คนดูเนี่ยดูวิดีโอเรามองไปที่จุดไหน ก็จะใช้ Manual Focus ในแบบนั้นนะครับผม และส่วนตัวก็ยังคงรอเจ้า 3D Lidar Focus ที่บอกว่าโฟกัสได้ดีได้เนียนเหมือนมนุษย์ทำเนี่ยถ้ามาถึงแล้วเนี่ยจะรีบมาทำรีวิวให้ดูกันว่าเอ้ยมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของการพัฒนา skill เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ติดตัวเราไปตลอดนะครับผมสมมุติว่าคุณฝึกการ Manual Focus เนี่ย worst case scenario ไม่มี auto focus ให้คุณใช้ คุณก็ยังคงสามารถใช้งานได้นะครับผม ก็เท่านี้เลยสำหรับวิดีโอตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ